ทำไมพี่น้องเกษตรกร จำเป็นต้องใช้สารเสริมประสิทธิภาพเอฟอช
มีปัญหาเรื่องหนอนลงซื้อยาเคมีมาฉีดแล้วก็ไม่ตายหนอนมันไม่ตาย
ส่วนมากคือปัญหาส่วนมากคือราดสารแล้วลำไยไม่ค่อยอยากจะออกดอก
ปัญหามันเกิดเป็นยังไงฮะ
เป็นเชื้อราเป็นสนิมอะค่ะ
สารตัวอื่นมันดูดซึมเข้าไปในตัวไม่ได้แล้วมันฉีดได้เฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็น
ปัญหาหลักๆที่เราทำแตงโมแล้วเรากลัวที่สุดคืออะไรพี่
คือเพี้ย
ไฟหนอน
ไฟ
กับหนอน
กับหนอน
แล้วก็พวกเชื้อราใบกรอบใบไหม้แบคทีเรียเนี่ย
สังเกตได้ว่านะครับ น้ำเปล่าหรือว่า น้ำธรรมดานะครับเวลาเราฉีดพ่นหรือว่าหยดลงไปในใบบอนเนี่ยนะฮะ มันจะไม่แตกตัวหรือว่ามันไม่กระจายตัวดังนั้นเองดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวช่วยในการแตกตัวหรือว่ากระจายตัวลงสู่ใบพืชมีอะไรบ้างตัวที่หนึ่งนะครับตัวนี้เป็นน้ำยาล้างจาน นะครับ น้ำยาล้างจาน นะครับ ตัวที่สองเป็นสารจับใบทั่วไปนะฮะที่เราซื้อได้ในท้องตลาด แล้วก็ตัวที่สามเป็นสารจับใบชนิดพิเศษหรือว่า เอฟอช นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวแรกกันเลยนะครับตัวนี้เป็นน้ำยาล้างจานนะฮะ ตัวแรกนะครับ ตัวนี้น้ำยาล้างจานนะครับ ตัวที่สองครับ ตัวนี้เป็นสารจับใบ ทั่วไปนะครับ ตัวนี้เป็นสารจับใบทั่วไปนะครับ และตัวที่สามครับ ตัวนี้เป็น เอฟอช นะครับ เป็นสารจับใบชนิดพิเศษ นะครับ เราสังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับว่าการที่เราใช้สารจับใบหรือว่าสารช่วยกระจายตัวนะครับที่มีคุณภาพดีนะครับตัวนี้มันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการกระจายตัวหรือว่าลดต้นทุนในการฉีดพ่นได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับลดการชะล้างนะครับของฝนนะครับหรือว่าสองนะครับหน้าร้อนไม่ว่าจะเป็นแดดร้อนมากนะครับจะช่วยให้ปุ๋ยน้ำฮอร์โมนที่เกษตรกรนำไปผสมเนี่ยนะครับมันไม่เห็นผลมันจะทำให้พวกสารอาหารหรือว่าพวกฮอร์โมนที่เกษตรกรนำไปฉีด นะครับไม่ค่อยได้ผลแต่ว่าตัวนี้จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการกระจายตัวหรือว่าดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างชัดเจนวันนี้ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์เอควอผมใช้มาแล้วเยี่ยมมากครับ
ผลิตภัณฑ์ เอฟอร์ ครับผมใช้แล้วเยี่ยมครับผม
เยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยม
เอฟอร์เยี่ยม